ประวัติศาสตร์จีนนะครับต่อเนื่องยาวนานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเมืองหลวงเก่าเมืองหลวงโบราณเนี่ยลองไปถามคนจีนสัก5คนนะครับเชื่อว่าคำตอบยังไม่ตรงกันเลยนะครับมีทั้งบอกว่ามีเมืองหลวงเก่าทั้งหมด8แห่ง9แห่งหรือว่า10แห่งจริงๆก็อยู่ที่หลักการในการนับเพราะว่านอกจากชาวจีนเผ่าฮั่นแล้วนะครับประวัติศาสตร์จีน 5,000 ปียังเป็นส่วนผสมของอารยธรรมของชนกลุ่มน้อยด้วยนะครับจีนอะไรยังไงของเราในตอนนี้กับผมวิทย์ไทยคำจีนคำจะนำเรื่องของเมืองหลวงโบราณเบื้องต้นนะครับมาเล่าสู่กันฟังครับ เมืองแรกนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือนครซีอานสมัยก่อนมีชื่อว่าฉางอันแปลว่าความสงบสุขที่ยืนยาวก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นความสงบสุขทางฝั่งตะวันตกหรือว่าซีอานครับเคยเป็นเมืองหลวงเก่าสมัยราชวงศ์โจวตะวันตกราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ถังซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของจีนก็ว่าได้นะครับมีส่วนผสมของความเป็นจีนเผ่าฮั่นและก็การหลอมรวมวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อยรวมถึงชาวต่างชาติเข้าด้วยกัน ซีอานนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองหลวงเก่าแก่ที่สุดของประเทศจีนแถมยังเป็นจุดเริ่มต้นทางฝั่งตะวันออกสุดของเส้นทางสายไหมที่พาคนจีนเดินทางไปตะวันตกและพาคนตะวันตกเดินทางเข้ามาที่ยังแผ่นดินจีนในอดีตครับรวมถึงยังเป็นที่ตั้งของสุสานจินซีฮ่องเต้และอีกหลายแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมจึงทำให้ซีอานนะครับเป็นจุดมุ่งหมายที่หลายคนใฝ่ฝันอยากจะไปเยือนครับ เมืองหลวงโบราณแห่งที่2นะครับติดกันเลยก็คือลั่วหยางเมืองคู่แฝดทางฝั่งตะวันออกของซีอานครับมีบทบาทขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการปกครองในสมัยราชวงศ์โจวตะวันออกราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์เว่ยและก็ราชวงศ์ถังเช่นเดียวกันเต็มไปด้วยแหล่งมรดกโลกนะครับอาทิถ้ำผาหลงเหมิน โดยลั่วหยางถือเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมจีนหลายๆอย่างแล้วก็ยังเป็นต้นกำเนิดของแซ่หลายๆแซ่ด้วยนะครับอยากเข้าใจอารยธรรมจีนโบราณต้องไปเริ่มต้นที่ลั่วหยางโดยคอวรรณกรรมสามก๊กนะครับอาจจะคุ้นเคยกับเมืองลั่วหยางในสำเนียงของฮกเกี้ยนที่เรียกว่าเมืองลกเอียงครับส่วนเมืองหลวงโบราณแห่งที่3นะครับยังคงอยู่ในมณฑลเหอหนานนั่นคือเมืองไคเฟิง สมัยก่อนนะฮะตอนเป็นเมืองหลวงเนี่ยถูกเรียกว่าเมืองเปี้ยนจิงนะคำว่าจิงคำนี้ก็แปลว่าเมืองหลวงครับเป็นนครหลวงของจีนในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือหรือราวพันกว่าปีก่อน ตรงกับในละครคุณธรรมเปาบุญจิ้นที่ท่านเป็นอดีตเจ้าเมืองผู้ผดุงความยุติธรรมนะครับ เมืองนี้ตั้งอยู่ในมณฑลเหอหนานเช่นเดียวกับลั่วหยางอย่างที่บอกไปครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นศูนย์กลางการปกครองการค้าที่รุ่งเรืองก่อนจะถูกชนเผ่านอกด่านรุกเข้ามาตีเมืองแตกนะครับทำให้คนจีนเผ่าฮั่นที่เป็นประชากรส่วนใหญ่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยต้องอพยพลงมาตั้งเมืองหลวงทางตอนใต้ครับและเมื่อพูดถึงเมืองหลวงทางตอนใต้นะครับก็ต้องมาถึงเมืองโบราณแห่งที่4นะก็คือหนานจิ้งหรือว่านานกิงนะฮะแปลตรงตัวตามตัวอักษรก็คือเมืองหลวงทางใต้ครับเคยเป็นเมืองหลวงในสมัยราชวงศ์หมิงนะฮะและในตอนที่จีนโค่นล้มระบอบฮ่องเต้กลายเป็นสาธารณรัฐนะฮะสมัยดร.ซุนยัตเซนก็เคยตั้งศูนย์การปกครองอยู่ที่นี่ด้วยจนกระทั่งกองทัพญี่ปุ่นยกพลเข้ามาถล่มเละเทะเลยครับในตอนสงครามโลกครั้งที่2เมื่อมีเมืองหลวงทางตอนใต้ก็ต้องมีเมืองหลวงทางตอนเหนือครับเมืองหลวงโบราณแห่งที่5ของเราในวันนี้ก็คือปักกิ่งหรือว่าภาษาจีนกลางออกเสียงว่าเป่ยจิ้ง แปลว่าเมืองหลวงทางตอนเหนือนะครับย้ำอีกครั้งเริ่มมีบทบาทในสมัยของราชวงศ์เหวียนนะฮะก็คือเป็นคนมองโกที่ขึ้นมาปกครองจีนเมื่อเกือบ800ปีก่อนตอนนั้นนะครับคนมองโกเข้ามาครองความเป็นใหญ่ทั้งแผ่นดินเลยครับพวกเขาต้องการสร้างศูนย์บัญชาการควบคุมแผ่นดินจีนนะครับก็อยากจะตั้งเมืองหลวงอยู่ใกล้กับพื้นที่ดั้งเดิมถิ่นกำเนิดของตัวเองก็เลยตั้งเมืองหลวงไว้ที่ปักกิ่งซึ่งอยู่ทางตอนเหนือนะครับก่อนที่ยุคสมัยต่อมานะครับจักรพรรดิในสมัยราชวงศ์หมิงนะที่เคยเป็นอ๋องอยู่ที่ปักกิ่งก็มีการย้ายเมืองหลวงจากนานกิงหรือว่าหนานจิงนะขึ้นไปเป็นเมืองหลวงที่ปักกิ่งเช่นเดียวกันกลายว่าปักกิ่งเนี่ยเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญในหลายยุคหลายสมัยนะครับโดยเฉพาะในรอบ800 700 600 ปีที่ผ่านมาครับ แม้ว่าปักกิ่งจะไม่มีแม่น้ำไหลผ่านนะครับถือว่าเป็นความแปลกในการตั้งราชธานีแต่ด้วยภูมิประเทศนะครับเหมาะกับการทหารใกล้กับชายแดนที่มักจะมีภัยคุกคามราชอาณาจักรฮ่องเต้ตอนนั้นก็มองว่าเมืองหลวงครับก็ควรจะตั้งอยู่ทางตอนเหนือนะครับเอาไว้คานอำนาจกับชนกลุ่มน้อยและเมื่อราชวงศ์ชิงนะครับซึ่งก็เป็นชนกลุ่มน้อยโดยชาวแมนจูเนี่ยเข้ามาปกครองจีนได้ก็ยังเลือกปักกิ่งเป็นเมืองหลวงต่อไปครับแถมยังใช้งานพระราชวังต้องห้ามต่อจากราชวงศ์หมิงอีกด้วยนะครับสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนก็ยังใช้ปักกิ่งเป็นเมืองหลวงครับในยุคของประธานเหมาเจ๋อตงจนถึงประธานสีจิ้นผิงในปัจจุบันนี้ถือเป็นศูนย์ราชการเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของมังกรยุคใหม่โดยแท้เลยนะครับ เมืองหลวงโบราณแห่งที่ 6 ก็คือหังโจว จากท่อนก่อนนะครับที่บอกว่ามีเมืองไคเฟิงโดนตีแตกในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือก็นำมาสู่ยุคสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ครับตอนนั้นมีฮ่องเต้พระองค์ใหม่นะครับตั้งเมืองหลวงแล้วก็ย้ายหนีลงมาทางตอนใต้ใต้ลำน้ำแยงซีเกียงมาที่เมืองหังโจวครับเมืองนี้นะครับเป็นเมืองแห่งสาวงามแล้วก็เป็นเมืองแห่งทะเลสาบที่มีความงามทางธรรมชาติเป็นย่านการค้าที่มีอากาศดีอาหารการกินเนี่ยสมบูรณ์กว่าทางเหนือทำเอาบรรดาฮ่องเต้แล้วก็ขุนนางที่มาตั้งเมืองหลวงใหม่นะครับไม่คิดที่จะกอบกู้แผ่นดินกลับคืนมาเลยครับอันนี้หมายถึงคนส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอยู่ที่หังโจวเนี่ยโอ้โหอากาศมันดีสบายชิลของกินอร่อยผู้หญิงสวยจริงๆครับ เมืองหลวงโบราณต่อมานะครับอันนี้อยู่ทางฝั่งตะวันตกของจีนก็คือนครเฉิงตูนะฮะจริงๆแล้วคำว่าตูคำนี้นะฮะตัวหลังเนี่ยก็แปลว่าเมืองหลวงอยู่แล้วนะครับชื่อเมืองเฉิงตูก็สะท้อนความสำคัญในตัวเลยเคยเป็นศูนย์กลางการปกครองในสมัยราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ราชวงศ์ถังนะครับในสามก๊กจะเรียกเมืองนี้ว่าเมืองเซ็งโตเป็นพื้นที่แอ่งกระทะที่มีภูเขาโอบล้อมทุกด้านนับเป็นชัยภูมิที่เรียกว่าง่ายต่อการตั้งรับทางการทหารมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเป็นเมืองที่มีความเจริญมากๆเลย เป็นเมืองที่อาหารการกินพร้อมนะครับและการคมนาคมขนส่งก็สะดวกครับปัจจุบันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อไปยังเอเชียกลางและก็ยุโรปนะครับเรียกว่าเจริญได้นะครับโดยไม่ต้องติดทะเลครับสำหรับพื้นที่ของนครเฉิงตูครับ
ตื่นเต้นเลยนะครับช่วงนี้ลูกค้าเข้าจ้าแถมยังเป็นสินค้าที่วิทย์ไทยคำจีนคำและชาวคณะนักชิมนักเที่ยวขาดไม่ได้ซะด้วยนั่นคือทิชชู่เปียกวีว่าแบรนด์น้องใหม่แต่คุณภาพจัดเต็มนะครับช่วยให้การเดินทางสุขสันต์เต็มที่ไร้กังวลบางที่เมืองจีนเข้าห้องน้ำกระดาษชำระน้อยไม่มีสายฉีดก้นทิชชู่เปียกวีว่าตอบโจทย์แน่ๆหรือจะกินอาหารมันๆระหว่างเดินทางยิ่งยุคนี้เชื้อโรคเยอะต้องไม่ลืมเช็ดมือก่อนทานอาหารด้วยนะครับจะได้มีสุขอนามัยที่ดีสำคัญคือต้องเลือกแบรนด์ที่มีคุณภาพสบายใจและราคายังสบายกระเป๋าเงินของเราด้วยแบบทิชชู่วีว่าอ่อนโยนนุ่มหนาไม่ขาดง่ายมั่นใจในทุกสัมผัสแม้ผิวเด็กทารกแรกเกิดส่วนผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ตั้งแต่ปลายเท้าไล่มาจนถึงผิวหน้าแบบนี้เลยครับเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์และเคมีอันตรายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven CJ Jiffy และในห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือช็อปออนไลน์ช่องทางต่างๆเพียงค้นหา viva.everyday ไทยคำจีนคำขอบคุณทิชชู่เปียกวีว่าที่ไว้วางใจส่วนใครอยากมาเป็น partner ติดต่อลงโฆษณามาได้ที่ 0840447457 ถือว่าช่วยสนับสนุนเพิ่มพลังในการผลิตคอนเทนต์ของเราอีกทางนะครับ
เมืองหลวงโบราณต่อมานะครับเมืองที่ 8 ก็คือเมืองต้าถงครับอยู่ในมณฑลซานซีนะครับเคยเป็นเมืองหลวงสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือเป็นเมืองที่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมชนกลุ่มน้อยนะครับน่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์แล้วก็ศิลปะโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาแล้วก็สถาปัตยกรรมโบราณรักษาเอาไว้อย่างดีเลยครับต้าถงเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของชนเผ่าเชียนเปนะครับ และเมืองหลวงแห่งสุดท้ายที่เรานำเสนอในวันนี้คือเมืองอันหยางครับตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดของมณฑลเหอหนานเป็นแหล่งกำเนิดของอักษรจ้ากู่เหวินซึ่งเป็นอักขระโบราณที่แกะสลักลงบนกระดูกสัตว์หรือว่าเปลือกหอยตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซางนะครับซึ่งเป็นราชวงศ์แรกของจีนที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจนโดยพื้นที่บริเวณนั้นนะครับยังคงมีการขุดค้นพบหลักฐานใหม่อยู่เป็นระยะแม้ว่าความสำคัญของอันหยางในปัจจุบันจะลดน้อยถอยลงไปนะครับแต่เนื่องด้วยหลักฐานทางโบราณคดี ทำให้ชาวจีนก็ยอมรับกันครับว่านี่คือเมืองหลวงโบราณอีกแห่งหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันห่างไกลมากนะครับทำให้ผู้คนครับก็มักจะพูดถึงเมืองซีอานลั่วหยาง ไคเฟิง ปักกิ่ง หังโจว อะไรทำนองนี้รวมถึงนานกิงมากเป็นพิเศษนะครับ โอ้โห ประวัติศาสตร์จีนครับ เรียนรู้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่จีนอะไรยังไงโดยผมวิทย์ไทยคำจีนคำและทีมงานของเรานะครับ รวบรวมนำมาเล่ามาฝากกันนะฮะเผื่อว่าจะเป็นลายแทงในการศึกษาหาความรู้ต่อไปของคุณผู้ชม รวมถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทางของเรา AWAKE Media ไทยคำจีนคำตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ